กรี๊ดมาก โน้ตวิเศษ คุกเข่าขอแพทริเซียแต่งงาน สวมแหวนตีตราจองเป็นสะใภ้รังษีสิงห์พิพัฒน์บ่มเพาะความรักร่วมกันมาประมาณ 3 ปี ล่าสุดนักธุรกิจหนุ่มทายาทตระกูลดัง โน้ตวิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแพทริเซียแต่งงานแล้ว ในขณะที่สาวแพทริเซียและครอบครัวบินไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งโน้ตเองก็ร่วมทริปดังกล่าวด้วย โดยโน้ตได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแพทริเซียแต่งงานตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 65 ที่ผ่านมา แต่ทั้งคู่เพิ่งจะประกาศข่าวดีให้แฟนๆ ทราบโดยทั่วหน้าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ 24 มิถุนายน 65 ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยแพทริเซียและโน้ตได้โพสต์ภาพสุดหวานพร้อมกับโชว์แหวนเพชรเม็ดโตที่โน้ตใช้ตรีตาจองแพทริเซียมาเป็นสะใภ้บ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลาม ทางทีมข่าวต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวคนต่อไปมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ